สวัสดีครับวันนี้เรามา รีวิวเครื่องชาร์จแบต DIY นะครับเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ Switching สิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ครับแต่สามารถปรับแรงดันได้ถึง สิบสี่ สิบห้า โวลต์ นะครับ และสามารถ ปรับกระแสได้ด้วย โดย ใช้ตัว มอเตอร์ controller ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับกระแส นะครับแล้วก็มีหน้าจอแสดง โวลต์แอมป์นะครับ แล้วก็จะมาชาร์จแบตเตอรี่ ลูกนี้นะครับ สิบสอง โวลต์ ตามจริงเป็นแบตเตอรี่ขนาด หกโวลต์นะครับหกโวลต์ แต่เอามา อนุกรมกันให้เป็นสิบสองโวลต์ นะครับ เหลืออยู่เก้าโวลต์ เก้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับทีนี้เราจะมาชาร์จแบต จะตั้งกระแสชาร์จไว้ที่ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ขนาด เจ็ด แอมป์ชั่วโมงนะครับ ชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ตั้งไว้ที่หนึ่งแอมป์แล้วกัน นี่นะครับชาร์จช้าเพื่อถนอมแบตเตอรี่ กระแสชาร์จหนึ่งแอมป์ หนึ่งจุด เอา หนึ่งจุดสองแล้วกันนะครับ ตัวนี้แรงดัน สิบเอ็ด โวลต์ โดยเราเร่ง ปรับกระแสที่ตัว volume ของตัว speed control ของมอเตอร์อันนี้นะครับ โดยต่อผ่านตัวโมดูล ต่ำต่อเต็มตัดตัวนี้นะครับ นี่เป็นการชาร์จช้านะครับเพื่อถนอมแบตเตอรี่ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็จะเต็มนะครับ ก็เป็นงานดัดแปลง DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ